บอกกันมาก็บอกกันไปว่าศรีธนนท์เป็นคนฉับไวจะคิดทีละนิดจะคิดทีละน้อยจะมีปัญญาเฉียบคมใช่คิดแล้วก็คิด คิดแล้วก็คิดจะคิดแป๊บเดียวเท่านั้น จริงเหรอ คิดได้ยังไงนะ เจ้าศรีธนญชัย รีบด่วนมาช่วยเราคิดหน่อยสิ เจ้าศรีธนญชัย รีบด่วนมาช่วยเราคิดหน่อยสิ
ศรีธนญชัยเจ้าปัญญา ตอนจับนกใส่กรงได้ไหมเอ่ย
เจริญพรเจริญพรโยม
ฝากเนื้อฝากตัวกับหลวงตาสิลูกปื๊ด
สวัสดีครับหลวงตา
สงสัยจะมีสมาชิกใหม่
ไอ้สามตัวยุ่งมารู้จักกันไว้สิ
อาครับหลวงตา
นี่เจ้าปื๊ดสมาชิกใหม่
เบ้
อ่ะ
อ่ะไปเล่นข้างล่างไปไป
ได้ครับ
ได้ครับ
เออนี่เจ้าปื๊ด เออข้าว่าเรามาเล่นอีกาฟักไข่กันดีเปล่าล่ะฮะ
เบ กาฟักไข่
เฮ้ย หรือจะเล่นวาดรูปก็ได้นะ
ใช่ ถ้าวาดสวยก็ส่งประกวดได้ด้วยนะ
เบ เฮ้ยไม่เล่นไม่วาดให้เมื่อยหรอกเฟ้ยเล่นอะไรไร้สาระอย่างปื๊ดน่ะเหรอต้องเกมฉลาดฉลาดที่จะคู่ควรเข้าใจมาเออเข้าใจหรือเปล่า
เกมอะไรล่ะปื๊ดฮะ
อย่ามาขี้แอ๊กหน่อยเลยนะ นี่เกมอะไรดีล่ะปื๊ด
เอ้ย อะไรยากๆแกล้งพวกมันดีกว่าเฮ้ยเอาละอืมอืมอืมอ้าวงั้นก็ เอามานี่
เฮ้ย
เฮ้ยเอามานี่
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าพวกเองเจ๋าจริงจับนกใส่กรงนี้ได้สิเฮ้ยมีปัญญาเปล่า เฮ้ยใครจะทำได้ฟะของแบบเนี้ยไอ้พวกเด็กวัดเสร็จแน่เฮ้ยถ้าทำไม่ได้พวกเองต้องเป็นสมุนคอยรับใช้ปื๊ดเข้าใจมะอ๋อเฮ้ย
ทำไงดีละสีฮะขอคิดดูก่อนนะ เฮ้ยคิดออกแล้ว อืม นี่ยังไงล่ะเครื่องมือจับนก ฮะคอยดูให้ดีๆก็แล้วกันนะ
เฮ้ยท่อไก่แค่กระดาษจะมาประกบกันจะตีนกหรือจับนกฟะ
อย่าดูถูกนะเดี๋ยวจะจับนกให้เห็นกับตาเลยอ่ะ ว้าว ดูสินกมันเข้าไปอยู่ในกรงได้จริงๆด้วยล่ะ
จริงด้วยแฮะ
เอ้ยมีปัญญาทำได้ไงเนี่ยโห
คุณหนูหนูคะนี่นะคือภาพลวงตาถ้าเราเอาภาพกรงและนกมาประกบกับแกนไม้แล้วก็หมุนเร็วๆตาของเราก็จะรับภาพทั้งสองในเวลาเดียวกัน ก็เลยเห็นนกมันก็ไปอยู่ในกรงไงล่ะเจ้าคะ
อ้าวไม่รู้เหรอนี่แหละศรีธนญชัยเจ้าปัญญาล่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้พวกเด็กวัดแล้วเจอกันแน่เฮ้ย